เมื่ออัพดาวแดงแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้จะมี skill ไหนเพิ่มมาบ้างนะครับจะมีการ ก็ค่อนข้างจะโอเคในการลงดันน้ำหอมใหม่มากๆนะครับสำหรับ ability 2 ability นี้นะครับต่อมาก็จะเป็น Sprinter บวก1นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครหลังตู้ที่น่าสะสมแล้วกันนะแล้วก็เป็นหลายๆตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ลิงก์ได้ดีนะครับหลังจากอัพดาวแดงแล้วนะครับเพราะว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมเรามีข้อมูลของกาชาบนนะครับซึ่งเป็นกาชาบนของ Movie นะเป็นกาชา Jet Black Summon นะครับถ้าเกิดว่าใครที่รอจะสะสมตัวละคร Movie เนี่ยเวลาของคุณมาถึงแล้วนะครับสามารถกดได้ตั้งแต่วันที่ 20 นะครับเวลาบ่าย2นะจนถึงวันที่ 26 นะครับเวลาบ่ายโมง59นะครับนั่นหมายความว่ากาชานี้จะมาในวันนี้นะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยเวลาบ่าย2นี่แหละนะใครจะกดก็รอได้เลยนะครับมาแน่นอนนะส่วนทางด้านของตัวละครในตู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะเพราะว่าตัวละครหลังตู้เนี่ยหลายๆตัวนะครับสามารถเอาไปทำเป็นดาวแดงได้นะหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดในตัวละคร หลังตู้เนี่ยคุณจะมีเพชรเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตัวละครหลังตู้เนี่ยสามารถเอาไปทำดาวแดงได้ทุกตัวนะครับนะย้ำว่าเป็นหลังตู้นะครับที่สามารถทำดาวแดงได้นะครับส่วนทางด้านของ rate ในการออกเนี่ยตู้นี้นะผม rate ที่ในการออกก็ถือว่าเป็น rate ที่เป็นมาตรฐานไปแล้วนะสำหรับทางด้านของ KDAP นะครับเพราะว่าเป็น rate 4.5 นะครับในตู้แล้วก็ 1.5% นอกตู้นะครับส่วน step แรกเนี่ย150 เพชรนะครับแล้วก็ step การันตีนะครับผม step ที่ 5 10 15 20 25 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็น step การันตี 5 ดาวนะครับแล้วก็โอกาสออกนอกตู้ 1.5% นะผมย้ำอีกทีนะครับแล้วก็ ทางด้านของตัวละครในตู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจาะข้อมูลของตัวละครในตู้กันนะครับว่าตัวละครในตู้แต่ละตัวเนี่ย มีข้อดีข้อด้อยอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครในตู้มูฟวี่ในครั้งนี้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับโอเคครับมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับผมตัวแรกคือเจ้าของ Ichigo นะครับแล้วก็เป็น Ichigo ในร่างนรกนะครับซึ่งเป็นร่างจะได้เกราะทองแบบนี้มานะครับค่อนข้างจะเท่ใช่ไหมนะครับแล้วก็เป็นตัวละครเผ่ายมทูตนะครับตัวละครสีแดงแล้วก็เห็นสังเกตเห็นว่าตอนนี้คือเป็นตัวละครที่ผมเอาข้อมูลจากดาวแดงมานะครับคือถ้าเกิดว่าคุณจะได้ตัว ability กับพวกskill link ตามนี้เนี่ยคุณต้องอัพดาวแดงก่อนนะครับนะส่วนตัวละครตัวนี้ผมเป็นสายตีธรรมดานะครับค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่816นะครับเห็นได้ว่าค่อนข้างจะเยอะแล้วนะเมื่ออัพดาวแดงมานะครับ killer คือ Hollow แล้วก็ skill link เนี่ยมี2 skill link นะครับก็คือเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 25% นะครับแล้วก็เมื่อคุณอัพดาวแดงนะครับจะมี skill เพิ่มขึ้นมานะคือเรื่องของการลดเวลาในการติดอ่อนแรงนะครับลดลง 55% นะครับส่วนทางด้านของ ability หรือว่ารูปแบบการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ เกือบทุกการโจมตีนะจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแรงนะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแรงส่วน ulti เนี่ยติดแน่นอน 100% นะครับส่วน ability ก็คือการจะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก 25% แล้วก็ จะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 30% นะครับมีท่าของ ulti แรงขึ้น 40% แล้วก็ สามารถที่จะกันสถานะอ่อนแรงเนี่ยได้ 55% นะครับโอกาสจะกันได้คือ 55% นะไม่ได้ 100% นะครับมีท่าของการเพิ่มขอบเขตการโจมตีนะครับธรรมดานะครับ 55% นะ ขออภัยครับเป็น 20% นะแล้วก็มีเพิ่มฮิตการโจมตีนะครับบวก1นะครับ แล้วก็มีหน้าของเวลาในการติดอ่อนแรงนะครับ5วินาทีนะแล้วก็ Sprinter บวก1นะครับส่วนมี skill ไหนบ้างนะครับที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัพดาวแดงนะครับจะมีดังนี้นะคือทางด้านของการลดเวลาในการติดอ่อนแรงนะครับ 55% เนี่ยจะได้มาเมื่อเราอัพดาวแดงแล้วเท่านั้นนะครับสำหรับ skill นี้นะส่วน skill ที่ 2 ที่ได้มาหลังจากการอัพดาวแดงแล้วก็คือการเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดานะครับบวก 20% นะแล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มฮิตบวก1นะครับ skill เหล่านี้ที่ผมเพิ่งพูดไปนะจะได้รับการอัพมาหลังจากการอัพดาวแดงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รับดาวแดงเนี่ยจะไม่ได้รับ skill เหล่านี้นะครับ โอเคส่วนในตัวละครนี้ในหมวด arena นะครับมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับในหมวด arena เนี่ยเมื่ออัพถึง5ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก 10% เวล10ก็จะเป็น 20% นะครับ เจ้าของ arena trade ก็จะมีการถึกขึ้น 10% แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส 30 นะครับ skill link ก็จะมี2 skill link เหมือนกันนะครับคือ skill link เดิมเลยคือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 25% แล้วก็ลดเวลาในการติดอ่อนแรงลบ 55% นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลยนะ โอเคครับผมตัวต่อมาคือหน้าของ Yin & Yang นะครับ Yin & Yang ก็เป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวละครสีแดงนะครับเป็นสายตีธรรมดานะครับค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่816นะครับสำหรับตัวนี้นะ killer คือโยมทูตนะครับแล้วก็ skill link เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อัพดาวแดงก็จะมีแค่ทางของการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 20% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอัพดาวแดงมาแล้วนี่จะมีเพิ่มเติมมาอีก1 skill นี่คือการลด cooldown 10% นะครับต้องอัพดาวแดงแล้วเท่านั้นนะรูปแบบ skill หรือว่ารูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้ครับเป็นตัวตีใกล้นะครับแล้วก็ที่พิเศษของตัวอื่นของตัวนี้ก็คือทางด้านของรูปแบบ skill เนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบแรกก็เป็นการโจมตีที่ การโจมตีธรรมดา skill แรกแล้วก็ skill ที่2เนี่ย มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟช็อตนะครับส่วนแบบที่2ก็คือเมื่อเปลี่ยนร่างมาเป็นทางด้านของหยินเนี่ยจะได้รับการ มี skill เปลี่ยนจากไฟช็อตเนี่ยเป็นเผาไหม้แทนนะครับนะส่วน ability ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 70% นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 30% แล้วก็ ulti แรงขึ้น 40% นะครับลด cooldown 10% แล้วก็เพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดา 20% นะครับ ต่อมาคือทางด้านของสกิลอะดรีนาลีนนะครับถามว่าอะดรีนาลีนนี่คืออะไรเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่คุ้นหูใช่ไหมเพราะว่าอะดรีนาลีนเนี่ยเป็นสกิลที่ค่อนข้างจะเป็น ability ที่เก่าแล้วนะครับอะดรีนาลีนนี่คือจะมีการเพิ่มความเร็วในการโจมตีธรรมดานะครับสำหรับสกิลนี้นะ 20% นะครับแล้วก็มี Weaken Defense นี่คือการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับหลังจากที่เราใช้ ulti แล้วนะครับแล้วก็มี Sprinter บวก1นะฮะส่วนทางด้านของ เมื่อเอาตัวแดงมาแล้วเนี่ยมีสกิลไหนบ้างที่เพิ่มเข้ามานะครับ อัพตัวแดงแล้วก็จะมีทางด้านของการลด cooldown 10% นะครับจะรับการเพิ่มเข้ามานะสำหรับของ Yin & Yang นะครับแล้วก็มีทางด้านของ Weaken Defense เช่นกันนะครับหรือว่าการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงหลังจากใช้ ulti นะโอเคครับต่อไปดูต่อที่ Arena นะครับใน Arena เนี่ย เมื่ออัพถึง5จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 10% นะครับเวล 10จะเพิ่มเป็น 20% นะครับส่วน Arena Trade จะมีการถึกขึ้น 10% แล้วก็บวกค่าพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก 45 กิลลิงก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลย โอเคครับต่อที่ Kisuke นะครับ Kisuke นี่ก็เป็น Kisuke ในร่าง movie เหมือนกันนะครับเป็นตัวละครเผ่ายมทูตสีแดงนะครับ เป็นตัวละครตีธรรมดาเหมือนกันนะครับแล้วก็ ค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่819นะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะเมื่อเอาตัวแดงมานะครับส่วน killer เนี่ยคือ Hollow นะครับสกิลลิงก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยถ้ามันยังไม่เอาตัวแดงก็จะมีการเพิ่มเลือด 25% นะครับในการลงดันนะคือเมื่อเราผ่าน chapter ในดันไป1 chapter เนี่ยจะรับการเพิ่มเลือด 25% นะครับส่วนเมื่อเอาตัวแดงแล้วจะมีการเพิ่มไม่ใช่สิ จะมีการลด cooldown 10% นะครับแล้วก็ ส่วนถ้าของรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครที่การโจมตีมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะไฟช็อตนะครับแต่ว่าจะมีแค่สกิลที่ 1 3 แล้วก็ ulti เท่านั้นนะครับนะส่วน ability ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือการเพิ่มพลังโจมตีสกิล 40% นะครับแล้วก็ทางด้านของ ulti แรงขึ้น 30% นะครับลด cooldown 10% แล้วก็เพิ่มเลือด 25% นะครับในการลงดันนะเมื่อผ่าน dungeon ไป1 chapter หรือว่า1 chapter เนี่ยก็จะรับการ เพิ่มเลือด 25% นะครับมีทางด้านของการเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดา 20% นะครับเพิ่มฮิตการโจมตีธรรมดาบวก 1 แล้วก็เวลาในการติดไฟช็อตเนี่ย5วินาทีนะครับแล้วก็ Sprinter บวก 1 นะส่วนตรงนี้เนี่ยมีสกิลไหนบ้างที่รับการเพิ่มเข้ามาหลังจากอัพดาวแดงแล้วนะครับก็จะมีทางด้านของการลด cooldown 10% นะครับอันนี้คืออย่างแรกที่ได้รับการเพิ่มเข้ามานะอย่างที่ 2 ก็คือการเพิ่ม long reach นะครับหรือว่าเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดานะครับบวก 20% นะครับส่วนที่ 3 ที่รับการเพิ่มเข้ามาคือการเพิ่มฮิตการโจมตีธรรมดานะครับบวก 1 นะ สกิลเหล่านี้คือสกิลได้รับการเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัพดาวแดงแล้วเท่านั้นนะครับ โอเคส่วนในหมู่ Arena นะครับตัวนี้เมื่ออัพเลเวล5จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 10% เวล10ก็จะเป็น 20% นะครับ Arena Trade ก็มีการลดเวลาเนี่ยลดระยะเวลาในการติด มึนงงนะครับหรือว่าไอ confusion เนี่ยลบไป 65% นะครับแล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส 30 นะครับ Kisuke ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับโอเคครับผมตัวต่อมาคือ Shuren นะครับ Shuren เนี่ยเป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับเป็นตัวละครสีเขียวเป็นตัวละครสายตี skill นะครับค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ 800 นะครับแล้วก็ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าสามารถเอาไปเล่นเป็นไฮบริดได้นะครับเพราะว่าค่าพลังการตีธรรมดากับตี skill เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับส่วนทางด้านของ killer เนี่ยคือยมทูตนะครับแล้วก็ skill link ก็จะมีการถึกขึ้น 16% นะครับแล้วก็เมื่อทำการอัพดาวแดงหมดแล้วเนี่ยก็จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอันก็คือการลด cooldown 10% นะครับ โอเคส่วน skill รูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้นะครับคือทุกการโจมตีเนี่ย มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟไหม้นะครับหรือว่าเผาไหม้นะ ulti เนี่ยติดแน่นอน 100% นะครับส่วน ability เนี่ยก็มีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 50% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี skill บวก 40% ถึกขึ้น 16% แล้วก็ลด cooldown นะครับ 10% นะ แล้วก็มีเรื่องของการกันไฟไหม้เนี่ย 100% นะครับแล้วก็มีการเพิ่มฮิตท่าไม้ตายนะครับบวก1นะ มีเวลาในการติดไฟไหม้เนี่ย2วินาทีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงเมื่อเราใช้ ulti นะครับมี Sprinter บวก1นะครับแล้วก็เมื่ออัพดาวแดงแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้จะมี skill ไหนเพิ่มมาบ้างนะครับจะมีการลด cooldown 10% นะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีทางด้านของการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับหลังจากใช้ ulti นะเพิ่มเข้ามานะครับนอกจากนี้ก็มีทางด้านของการเพิ่มค่าพลัง โจมตีธรรมดาเนี่ยบวกเป็น 50% นะครับสำหรับตัวนี้เมื่อทำการอัพดาวแดงแล้วเท่านั้นนะครับ โอเคครับในหมวด arena นะครับตัวนี้เมื่ออัพเลเวล5จะเป็นการมี skill ไม่ติดชะงักมาให้นะครับแล้วก็เวล4จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับ บวก 30% นะครับ Arena Trade ก็มีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13% แล้วก็เพิ่มพลังกดวิญญาณนะครับบวก 90 นะครับโอเค Shuren ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Shuren เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างจะเหมาะกับการเอาไปลิงก์มากๆนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยลิงก์ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ไอตัว ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไฮบริดนะครับการเอาไปลิงก์เนี่ยก็จะเพิ่มพลังการโจมตีธรรมดาเยอะขึ้นเพิ่มพลัง SP เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะโอเคไปต่อกันเลยครับโอเคครับตัวต่อมาคือ Ganryu นะครับ Ganryu เนี่ยเป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับเป็นตัวละครสีน้ำเงินนะ เป็นตัวละครสายตีธรรมดานะครับค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่810นะครับส่วน killer เนี่ยคือยมทูตนะ skill link เนี่ยมี2 skill นะครับก็คือมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 20% นะครับแล้วก็ถึกขึ้น 12% นะครับจะได้รับมาหลังจากการอัพดาวแดงแล้วนะครับสำหรับ skill นี้นะ ส่วนทางด้านของ ability หรือว่ารูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครตีใกล้นะครับแล้วก็การโจมตีที่2กับที่3เนี่ย skill ที่2กับ skill ที่3เนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟช็อตนะครับ ส่วน ability นะครับก็มีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 20%เพิ่มพลังโจมตี skill บวก 30% นะครับแล้วก็ ulti แรงขึ้น 40%นะครับถึกขึ้น 12%แล้วก็มี long reach หรือว่าเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดานะครับบวก 20%นะแล้วก็มีการเพิ่มฮิตการโจมตีธรรมดาบวก1นะครับเวลาในการติดไฟช็อตเนี่ย5วินาทีนะครับแล้วก็ Splinter บวก1นะ ส่วน skill ที่จะได้รับการเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัพดาวแดงแล้วนะครับก็จะมีการถึกขึ้น 12% นะครับแล้วก็ มีเรื่องของการเพิ่มฮิตการโจมตีธรรมดานะครับบวก1นะ สอง skill นี้จะได้รับการเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัพดาวแดงแล้วนะครับส่วนใน arena นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะคือเมื่ออัพเลเวล5จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก10นะครับแล้วก็บวก 10% นะแล้วก็ เวล10เป็น 20% นะครับ Arena Trade ก็มีการถึกขึ้น 10% เพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก 45 นะเป็นประมาณนี้นะครับสถานะของ Ganryu นะโอเคครับไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลยครับตัวต่อมาเข้ามาที่ Senna นะครับ Senna เนี่ยเป็นเผ่ายมทูตนะครับเป็นตัวละครสีแดงแล้วก็เป็นสายตี skill นะครับค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ 829 นะครับ killer เนี่ยคือ Hollow นะครับ skill link ก็มีการลด cooldown 12% นะครับแล้วก็เมื่ออัพตัวแดงแล้วจะมีเพิ่มเข้ามาคือการเพิ่มเลือด 16% นะครับในการลงดันหรือว่าผ่าน dungeon ไปดันหนึ่งเนี่ยก็จะรับการเพิ่มเลือด 16% นะครับสำหรับตัวนี้นะส่วนรูปแบบการโจมตีหรือว่ารูปแบบ skill ก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวตีไกลนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีการโจมตีไหนเลยนะครับที่ติดสถานะนะครับสำหรับ Senna นะ ส่วน ability ก็มีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 20%เพิ่มพลังโจมตี skill 20%แล้วก็ ulti แรงขึ้น 40% นะครับลด cooldown 12% แล้วก็เพิ่มเลือดในระหว่างลงดันเนี่ย 16% นะครับแล้วก็มีเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill 20% นะครับเพิ่มพิษการโจมตี skill บวก 1 แล้วก็ลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงหลังจากใช้ ulti นะครับตัวนี้นะมี Splinter บวก 1 ด้วยนะครับส่วนหน้าของ skill ที่รับการเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัพดาวแดงนะครับก็จะมีการเพิ่มเลือด 16% ในระหว่างลงดันนะครับตัวนี้ก็จะได้รับการเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัพดาวแดงแล้วเท่านั้นนะครับต่อมาคือทางด้านของ Berserker นะครับก็จะได้รับการเพิ่มเข้ามา Berserker คืออะไร Berserker คือการเพิ่มพลังโจมตี skill 20% นะครับตรงนี้ก็จะรับการเพิ่มเข้ามานะครับหลังจากการอัพดาวแดงแล้วเท่านั้นนะครับโอเคครับผมส่วนใน arena นะครับตัวละครตัวนี้ก็ เมื่ออัพเลเวล5เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 10% นะครับเลเวล10 ก็จะเป็น 20% นะครับ Arena Trade ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13% แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส 30 นะครับสำหรับทางด้านของ Senna นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวละครหน้าตู้กันเลยนะครับโอเคครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับตัวแรกคือเรื่องของ Kusaka นะครับ Kusaka เนี่ยเป็นเผ่ายมทูตนะเป็นตัวละครสีเขียวนะครับสายตี skill นะครับค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ 806 นะครับ killer เนี่ยคือยมทูตแล้วก็ skill link เนี่ยคือลด cooldown 12% นะครับส่วน ทางด้านของรูปแบบการโจมตีหรือว่ารูปแบบ skill ก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครสายเป็นตัวละครตีใกล้นะครับแล้วก็ทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งนะครับสำหรับตัวนี้นะทางด้านของ Innate Skill จะมีการกันสถานะอ่อนแรงนะครับ 100% นะครับ Ability ก็เป็นเซต20 20 40 นะครับคือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 20% เพิ่มพลังโจมตี skill 20% แล้วก็ ulti แรงขึ้น 40% นะครับแล้วก็มีเรื่องของการลด cooldown 12% นะครับเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill 20% นะครับเพิ่มฮิตการโจมตี skill บวก1นะครับเวลาในการติดแช่แข็งเนี่ย5วินาทีนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skill buff ให้เพื่อนนะครับก็คือในทีมเราเนี่ยถ้าเกิดว่าในทีมเรามีตัวละครเผ่ายมทูตเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ skill แล้วไอตัวศัตรูเนี่ยมาติดแช่แข็งนะครับแล้วเราตีซ้ำเนี่ยจะได้การอาจจะรับ damage เพิ่มเติม 20% นะครับคือจะสามารถตีตัวละครที่ติดแช่แข็งได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะโอเคครับ แล้วมันก็จะ combo กับไอตัว skill นี้นะครับก็คือจะทำ damage เพิ่มเติมให้กับศัตรูที่ติดแช่แข็ง 20% นะครับก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งเนี่ยมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเราจะตีมันแรงขึ้นนะครับตัวนี้นะก็ค่อนข้างจะโอเคในการลงดันน้ำหอมใหม่มากๆนะครับสำหรับ ability 2 ability นี้นะครับต่อมาก็จะเป็น Splinter บวก1นะครับส่วนใน Arena เนี่ยเมื่อ up level 5ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 10% นะครับแล้วก็เวล10ไปเป็น 20% นะครับ Arena Trade ก็มีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13% นะครับแล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส 30 นะครับตัวนี้นะ โอเคครับ Kusaka ก็เป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลยโอเคผมตัวต่อมาคือเรื่องของ Kokuto นะครับ Kokuto ก็เป็นเผ่าไร้สังกัดนะเป็นตัวละครสีแดงสายตี skill นะครับค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ 811 นะครับส่วน killer นะคือ Hollow นะครับ skill link คือลด cooldown 12% นะส่วนรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครตีใกล้แล้วก็เป็นตัวละครที่ทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอ่อนแรงนะครับส่วน ability ก็เป็นเซต20 20 40 นะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 20% เพิ่มพลังโจมตี skill 20% แล้วก็ ulti แรงขึ้น 40% นะครับแล้วก็มีเรื่องของการลด cooldown 12% มาให้นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร drop น้ำหอมสีเขียวนะครับเป็นตัวละคร drop น้ำหอมสีเขียวนะครับแล้วก็มี skill ในการเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill บวกมา 20% นะแล้วก็เพิ่มฮิตการโจมตี skill บวก1นะครับ เวลาในการติดอ่อนแรงเนี่ย5วินาทีนะครับแล้วก็มี Splinter บวก1มาให้แล้วก็มีการโจมตีทะลุการ์ดมาให้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับของ ability นะส่วนใน Arena นะครับตัวละครตัวนี้เมื่อ up level 5จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 10% นะครับแล้วก็จะเป็น 20%เมื่อ up level 10นะครับ ส่วน Arena Trade ก็มีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13% แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส 30 นะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค Kokuto ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลย โอเคครับ ตัวต่อมาคือหน้าของรูเคียนะครับ รูเคียก็เป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับ แล้วก็เป็นสายตี skill นะเป็นตัวละครสีน้ำเงินนะครับ ค่าพลังโจมตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ 815 นะครับ ส่วน killer เนี่ยคือยมทูตนะ skill นี้คือลด cooldown 12%นะครับ ก็เป็นพื้นฐานนะ ส่วนรูปแบบการโจมตีหรือว่ารูปแบบ skill ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตัวตีไกลนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแรงนะครับนะ ส่วน Innate Skill ก็มีมา 2 อันนะครับ คือกันไฟ 100%แล้วก็ Splinter บวก1นะครับ ส่วน Ability ก็เป็นเซต 20 20 40 นะครับ คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 20%เพิ่มพลังโจมตี skill 20%แล้วก็ ulti แรงขึ้น 40%นะครับ มีลด cooldown 12%แล้วก็ skill ต่อมานะครับ คือมันจะสามารถตีทะลุไอตัว barrier นะครับของไอตัวมอนบางตัวนะครับ ที่มันสามารถกันตัวละครตีไกลได้นะครับ สมมติว่าคุณเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยไปลงดันพู่กันนะครับ และดันพู่กันนั้นเนี่ยมันมีตัวละคร monster ที่จะสามารถกันตัวละครตีไกลได้นะครับ คือ มันจะมี monster บางตัวที่คุณต้องเอาตัวละครตีใกล้ไปตีเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นผลนะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเอาไปลงดันตรงนั้นได้ โดยไม่ต้องสนเงื่อนไขตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามี skill ในการที่จะ ตีตัว barrier ตรงนั้นทะลุได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ต่อมาคือเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill 20%นะครับ เพิ่มฮิตการโจมตี skill บวก1แล้วก็เวลาในการติดอ่อนแรงเนี่ย 5 วินาทีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสในการติดอ่อนแรงนะครับผมให้กับศัตรูเผ่ายมทูตสีแดงนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็จะทำ damage เพิ่มเติมให้กับศัตรูที่ติดอ่อนแรงด้วยนะครับ บวก 20%นะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมาะกับการเอาไปลงดันน้ำหอมใหม่พอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้นะ ส่วนใน arena นะครับ เมื่ออัพถึง5จะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับ บวก 10%นะครับ เวล10ก็จะเป็น 20%นะครับ ส่วนไอตัว Arena Trade เนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13%แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัสนะครับ บวก 30 นะครับ โอเค รูเคียก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าสรุปแล้วตู้นี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ โอเค ไปเลยครับ โอเคครับผมสรุปนะครับก็คือตู้ไอตู้ Jet Black Summons เนี่ยหรือว่าไอตู้ Movie เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่ต้องการจะสะสมตัวละครนะ เพราะว่าตัวละครหลังตู้เนี่ยมันไม่ได้วนมาหาเราบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่จะเรียกว่าหายากก็ได้นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมันหายไปนานมากๆนะครับ ก่อนที่จะวนมาเป็นตัวละครหลังตู้ในครั้งนี้เนี่ยหลายปีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวละคร movie เนี่ยมันก็จะนานๆทีมานะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย KLab มัน เปลี่ยน วัฒนธรรมไปหรือยังนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละคร movie เป็นตัวละครที่หายากมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่า KLab จะเอายังไงกับตัวละคร movie นะครับว่าจะปล่อยมา 2-3 เดือนครั้งหนึ่งหรือว่าจะปล่อยมาแบบว่าครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปนานๆเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ อะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัวละครถ้าพูดถึงตัวละครหน้าตู้ในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะเป็นประโยชน์นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ ability เนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะไอ้2ตัวละครนั่นคือทาง Kusaka กับไอตัว Dark Rukia เนี่ยถือว่า ability เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยเหมาะกับการเอาไปลงดันน้ำหอมใหม่มากๆนะครับส่วน Kokuto นี่ก็เป็นตัวละครดอกน้ำหอมสีเขียวที่ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับถ้าเทียบกับทางของริลูกะนะเพราะว่าริลูกะเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องพึ่งเพื่อนพอสมควรนะเวลาลงดันนะครับแต่ว่า Kokuto เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอัพสุดแล้วคุณเอาไปลงน้ำหอมใหม่หรือว่าเอาไปลงน้ำหอมธรรมดาก็ได้เนี่ยผมว่าพอจะแบกได้อยู่นะครับเพราะว่า gameplay มันค่อนข้างจะโอเคกว่าริลูกะนะครับ ส่วนตัวละครหลังตู้เนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครหลังตู้ที่น่าสะสมแล้วกันนะแล้วก็เป็นหลายๆตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ลิงก์ได้ดีนะครับหลังจากอัพดาวแดงแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครหลังตู้เนี่ยมันอัพดาวแดงได้หมดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้ตัวละครหลังตู้มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะคุ้มนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณยังไม่มีแล้วคุณเอาไปอัพทำดาวแดงแล้วก็ อัพทำเพชรเนี่ยได้เพชรมาก็อย่างต่ำๆนี่ก็หลายร้อยอยู่นะครับนะผมคิดว่าก็เป็นตู้ที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่ก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่ามีนอก rate นะครับ <laughs> มีนอก rate มาให้ 1.5% นะก็เป็นข้อควรระวังแล้วกันครับสำหรับตู้นี้นะถ้าใครจะเปิดนะครับ โอเคครับตู้นี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผมเองนะ ความคิดของผมนะครับคือผมจะข้ามตู้นี้นะครับเพราะว่าเพชรผมเหลือไม่ค่อยมากนะครับคือมันเหลือพอกินก็จริงแหละแต่ว่าผมจะเก็บไว้รอตู้สิ้นเดือนนะครับเพราะผมคิดว่าตู้สิ้นเดือนเนี่ยมันจะต้องว้าวมากๆแน่ๆนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับโอเควันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับของการเอาข้อมูลของตู้นี้มาฝากกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ